ตึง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 อยู่กับผมได้เฟรดดี้นั่นเองวันนี้ก็จะมารีวิวของที่อยู่ในนี่นะฟอปป้าสองแบบลูกแบบลูกลวก แบบเออมันอย่างแรกต่อประตูนี้ยังไม่เปิดให้คุณอย่างต่อมาวิธีการเล่นคุณเห็นฟอปป้าดีไหมดีดีปกติมันจะมีแค่พ่อใหญ่ คุณเห็นฟอปป้าใช่ไหมครับ คุณก็คลิกครับเพื่อ แล้วก็เงิน drop มาผมมีมีกดก็เลยทำให้นี่ได้คลิกคลิกไปคลิกมาถ้าฟอปป้าหิวเนี่ยเราต้องเติมอาหารไปให้มันครับ โดยการซื้ออาหารห้าสิบนะครับ พอซื้ออาหารแล้วก็ให้อาหารมาเรียบร้อยแล้วแหละซื้อลูเบทครับ แล้วก็ผมคิดว่าอย่าไปซื้อ อ่า อันนี้วันดีกว่าครับ อย่าไปซื้ออันนี้เลยนะครับ นะ ไปซื้อ cat poster มันจะบวกเงินอีกหนึ่งครับ แล้วค่อยไปซื้อแบบปฏิทินนะปฏิทิน ต่อมาครับให้ซื้อ ให้เก็บตังค์ตังค์ตังค์ให้ซื้ออันนี้ครับ มันจะเป็นที่ขวนเล็บแมวอะไรนี่แหละครับ พอฟป้าไปนั้นแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะ drop เงินสามสิบบาท โอ้ โอ้ โอ้ผมเป็นตังสาม million โอ้ นะครับ แล้วก็ ball of yarn เออจะทำให้ฟอปป้า drop เงินอีกสองบาท cat bed ตอนคือฟอปป้าก็จะไม่นอนครับ เนี่ยเอาได้จริงๆมันมีเสียงด้วยนะผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดเสียง นี่คือเสียงของมันครับท่านผู้ชม ส่วนต่อมาจะเป็นต้นไม้ครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งบวกสามบาทครับเดี๋ยวผมลืมบอกความสามารถของ cat bed ก็คือหลังนอนแล้วเนี่ยเราเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เงินเจ็ดสิบห้าบาทปุ๊บได้ก็โดนเอฟเล็บซีซะด้วยนะครับจะปลดล็อกสูตรอาหารทั้งหมดนะครับ นะครับ เออแล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือจานของ baby ฟอปป้านะครับ อืม ตอนนี้ผมมีอยู่สามตัวนะครับ baby ฟอปป้าได้แก่เกกิสติงเกิลเวลอะไรสักอย่างนะครับ อืมแป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อมาครับบีฟอันนี้เป็น baby brown นะครับ เอาไว้ให้อาหารกับ baby นะ ถ้าไม่มีแล้วก็ baby ก็จะแย่แย่งพ่อตัวเองกินนะครับนั่นแหละนะ ต่อมาครับบีฟอปป้าครับฟอปป้าผู้หญิงก็คือ มันคือมันจะมีการท้องครับ แล้วก็คลอดลูกมานะครับ เป็น baby ฟอปป้า ผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเขาอัปเดตไปอัปเดตมาเขาอาจจะมีระบบฟอปป้าโตก็ได้นะท่านผู้ชมอาจจะมีระบบกันนั้นก็ได้นะครับ <laughs> ต่อมาครับเอ่อตัวของฟอปป้ามิสฟอปป้าเนี่ยจะช่วยให้ฟอปป้าเรากด drop เงินคูณสองแต่มันจะ spawn ลูกลูกออกมานะครับ ลูกออกมาส่วนต่อมาครับ เป็นตัวของฟอปป้าภาพฟอปป้าที่กำลังอยู่ในอ่างอาบน้ำที่มันมีเหมือนจำได้เลย พี เอส หนึ่งอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้จำได้นะครับ โอเค ต่อมาเนโกะเบสพันห้านะครับพันห้าโอเคผมลืมบอกราคาหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยห้าร้อย ร้อยห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสิบห้าห้าสิบยี่สิบห้าฟรี ห้าสิบโอเคแค่นี้โอ้โหบอกแค่นี้ดีนะ เนโกะเบสครับเนโกะเบสก็โอ้น่ารักครับแล้วแล้วดูหน้าตา ตูเดี๋ยว ซึ่ง speed ในการเติมอาหารก็จะน้อยหน่อยครับ ไม่ <coughs> คือจะช่วยให้อาหารฟอปป้าทำให้เราไม่เสียเงิน นะครับ แล้วก็ครีมดูดูมันมันคืออุจจาระของเจ้าฟอปป้า <laughs> เอออ่ะอย่า ต่อมา gaming ring ครับ ปกติรู้ไหมท่านผู้ชม คอมที่เราไปซื้ออ่ะ คือเราต้องซื้ออันนี้ถึงมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ ปกติมันจะแบบ อะไรอะ คอมมันจะเป็นมีโต๊ะสามโต๊ะอะอีกโต๊ะหนึ่งมันคว่ำอยู่ แล้วเป็นคอมอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม คอมจอฟ้า คอม โอเค แล้วคอมนี้ก็จะช่วย drop ยี่สิบห้า บาทให้ ช่วยทำให้ฟอปป้าจากการที่เนี่ยบวกเลยยี่สิบห้า บาทต่อมาบิงกุส บิงกุส จะช่วยเก็บเงินให้กับฟอปป้า คือแบบ เราคลิกไปเราไม่ต้องมานั่งเดินเก็บไง อืม ต่อมาอันนี้ต้องซื้อ cat bed ก่อนนะครับ เป็น dream อันนี้ครับทำให้ฟอปป้าเนี่ย ฝันดีนะครับ แล้วก็บวกเงิน และทำให้ฟอปป้ามีความสุขระหว่างนอน เพิ่มความสุขนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะ ขอรูปหัวฟอปป้าก่อน ฟอปป้า อ่าลูบหัวนะลูบหัวนะลูบหัวนะ เป็นเด็กดีนะ เด็ก โอเค ต่อมา อันนี้ก็จะช่วยทำให้ฟอปป้าเนี่ย มีความสุขระหว่างนอนนะครับ ราคาสามพันแล้วต้องซื้อตัวของ cat bed มาก่อนถ้าเราไม่ซื้อเนี่ย มันก็จะเบลอมันจะซื้อไม่ได้แล้วก็จะ ผมเดี๋ยวผมเอา ไปสิ reset สิ เออ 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 คลาสสิกใช่ มันก็จะ แบบนี้ครับ แต่ว่า เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค ต่อมาซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์จะมีความสามารถในการบอกเงินคูณสองเอาละกันบัดเลย กับเปียงเลยนี่ ต่อมาครับ เออมันจะเป็นตู้เก็บของครับ ซึ่งสามารถเก็บของได้ถึงหนึ่งร้อยอัน โอ้ my god เดี๋ยวผมไปดูบริษัทก่อนเก็บตอนนี้เก็บเกี่ยวเงินได้เท่าไหร่ละ โอเค โอ้หนึ่งจุดเก้า billion สอง billion นั่นแหละ <laughs> เอามา เก็บ save ไปก่อน ดู save โอเคอยู่ต่อมาครับจะเป็น auto clicker หนึ่งใช่ก็คลิกไม่ได้แมไม่ได้เร็วมาก ไม่ได้ช้ามากครับ ก็ไม่ได้มือมือ ต่อมาครับเป็นพรม พรมแบบนี้ก็บวกเงินยี่สิบห้าบาท ต่อมาเนโกเมดสเนโกเมดใจเกเรนะครับ <laughs> ต่อมานะครับผมรีวิวถึงแค่พัดลมนี่แหละ ต่อมาครับ เอช ดี ที วี ก็คือ นี่ครับ ปกติมันจะเป็นสไปซ์ครับ ตอนนี้กลายเป็น เอช ดี ที วี แบบชัดกว่าเดิมร้อยเท่านะครับ บวกเงิน ยี่สิบห้า กับฟอปป้านะครับ ปกติมันจะเป็นสไปซ์อันนี้ฟอปป้านิว เอ่อ โรบ็อกทิ้ง เทคดาวเกม again Breaking News เอ่อ popular game เรียกฟอปป้า with take down อ่า Roblox box thinking เลยนะครับ อืมผมว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต่อมาเจง เจง เจงไม่ใช่จีนเอ็กครับเจงนะครับ มันอ่านเป็นเจงไม่ใช่จีนเอ็ก ครับ <laughs> หวานนี้นะ โอเค ดับเงินคูณสามต่อมาพัดลมจะทำให้ฟอปป้าเนี่ย นะครับจะทำให้ฟอปป้านั้น คือไม่ร้อนนั่นแหละทำให้ slow down การ ร้อนได้นะครับ เกมนี้มีเรื่องของดูดูรู ดู ดูดูรู ดูรู นั่นแหละ ฤดูกาลนะครับ เข้ามันเกี่ยวข้องด้วยนะชม ถ้ามันเป็น winter แล้วก็มันก็จะหนาวเร็วขึ้นอีกร้อยเท่าไงล่ะ เออผม อ่า ประมาณนี้ครับ ส่วนราคาแต่ละอันก็ ไปดู ดูเอาเองครับ ผมไม่บอก อาจจะบอกก็ได้ นี่ก็แม่หนึ่งพันห้าร้อยสองพันพัน สองพันห้าร้อยสามพันห้าพันห้าพันห้าพันเจ็ดพันห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นห้าสามหมื่นโอเคแค่นี้ครับ จบคลิป